หลายๆคน ยุ่งยากเกี่ยวกับชีวิต ไม่ว่าเราจะกินปากก็อร่อย แต่นะครับ ลำไส้ของเราก็จะมีปัญหา เราก็จะมาช่วยฟื้นฟูและก็ปรับสมดุลของลำไส้ของเรานะครับ ให้มีความสมดุลกัน ในการที่จะต้องไม่ถ่ายยากถ่ายเย็นนะครับ ถ่ายง่ายๆ ด้วยสมุนไพรบุษบาริมทางใบด่างท่านผู้ชม และก็มีดอกที่สวยงาม บุษบาริมทางใบด่างหรืออ่อมแซบ ในการที่จะมาช่วยบำบัด เกี่ยวกับ อาการของถ่ายยากถ่ายเย็น หลายๆคน มีอายุตั้งแต่ 10 ปีขึ้นไป 20 30 40 50 60 70 80 ด้วยพฤติกรรมการเคี้ยวอาหาร และในการกินอาหารที่นะครับเป็นสัตว์ใหญ่อย่างเช่นวัว ควาย หมู ไก่นะครับ พวกนี้ก็อาหารย่อยยากสำหรับคนที่ผู้สูงวัย เราจะใช้สมุนไพรช่วยในการทำให้เป็นยาระบายด้วยการต้มดื่ม สมุนไพรบุษบาริมทางใบด่าง ดอกสวย สิบอกให้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ ลุงโจสมุนไพร โจฮักนะสารคามสองช่องนี้ก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านสมุนไพรไปด้วยกันนะท่านผู้ชม วันนี้เราก็จะมา ปรับ แล้วก็ฟื้นฟูให้ลำไส้ของเรามีความสมดุลขึ้น ก็คือทำอย่างไรท่านผู้ชม สมุนไพรที่ช่วยในการระบายช่วยในการขับถ่าย ก็คือถ้าหากท่านใดนะครับ มีการถ่ายยากถ่ายเย็น เราก็ใช้สมุนไพรที่อยู่ข้างๆโจนะครับ ก็คือมีดอกที่สวยงามท่านผู้ชมดูสินะครับ สวยงามมาก เอาละนะครับ เราก็ได้มุมกันแล้วท่านผู้ชมว่ามันเป็นอย่างไรเป็นคืออะไรกันนะครับ เขามีดอกที่สวยงามมากท่านผู้ชม เราก็จะมาพูดกันว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอายุ ตัวเล็กตัวน้อยนะครับมีอายุเพิ่มมากขึ้น คือยิ่งในวัยชราท่านผู้ชมผู้สูงวัยเนี่ยก็มีหลากหลายอายุอย่างเช่น10 กว่าขวบนะครับ20ขึ้นไป30ขึ้นไป40ขึ้นไป50ขึ้นไป60 70อายุจะมีการแต่ละคนจะมีการถ่ายยาก มาจากพฤติกรรมการกิน กินอาหารประเภทไหนท่านผู้ชม คือบางคนเนี่ยในการเคี้ยวอาหารนะโจพูดถึงการเคี้ยวก่อน คือการเคี้ยวอาหารเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำให้ลำไส้ของเรามีความคิดหนัก คือเป็นอวัยวะที่ต้องทำงานหนักในการที่จะมา พูดง่ายๆรีไซเคิลนั่นแหละนะครับทำให้อาหารของเราเนี่ยไปหล่อเลี้ยงร่างกายในส่วนไหนที่ ขับถ่ายมาเป็นของเสียเนี่ยนะครับก็จะออกมาเป็นอึเป็นขี้ท่านผู้ชมแต่ว่าต้องขอกราบขออภัยที่พูดตรงๆนะครับเราก็จะมาคุยกันว่า คนที่ถ่ายยากถ่ายเย็นเนี่ยหลายๆอายุนะ10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี 50 ปี 60 ปี 70 ปี 80 ปีนะครับก็จะไปพึ่งยาของ ต่างๆมากมายในการที่จะช่วยระบายนะครับถ้ามีการขับถ่ายยาก นะครับ เรามีการขับถ่ายยากเราไม่ต้องยากอีกต่อไปท่านผู้ชมสมุนไพรที่อยู่ข้างกายโจเนี่ยก็เป็นสมุนไพรที่ช่วยระบายในการขับถ่ายก็คืออ่อมแซบใบด่างหลายๆคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะคุณโจอ่อมแซบใบสีเขียวได้ไหมได้นะครับแต่ช่วงนี้ก็คือไม่ได้ตามกระแสนะท่านผู้ชมอ่อมแซบเนี่ยใบด่างเนี่ยเขากำลังให้ดอกสวยเพราะฉะนั้นแล้วโจก็เลยถ่ายวันนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่า ในการช่วยในการขับถ่ายและเป็นยาระบายเป็นสมุนไพรในการระบายทำให้ฟื้นฟูช่วยปรับสมดุลในลำไส้ของเรานะครับไม่ต้อง อึยากอึเย็นน่ะคือ มันอึแข็งอ่ะ นะครับขี้แข็งนั่นแหละนะครับเราก็จะใช้สมุนไพรชนิดนี้ในการต้มดื่มเอาละเรามาพูดกันก่อนว่า จริงๆแล้วนะครับในการฟื้นฟูลำไส้เนี่ยในการปรับสมดุลเนี่ยมันมาจากพฤติกรรมการเคี้ยวอาหารด้วย เอาละนะครับเราก็จะมาคุยกันว่าในการเคี้ยวอาหารของหลายๆคนนะอย่างเช่นเอา ตัวผมเองนี่แหละนะครับก็กินข้าวเหนียว บางครั้งนะแต่เดี๋ยวนี้โจจะกินข้าวสวยซะเป็นส่วนมากนะครับเพราะว่าอายุผมเกือบจะ60แล้วเนี่ย ผมต้องกินข้าวสวยให้มากที่สุดนะครับข้าวเหนียวเนี่ยก็จะไม่ค่อยบางวันนี้ไม่ได้ตกถึงท้องเลยนะครับอันนี้ก็คือเรารู้เรื่องของอายุใกล้จะ60เนี่ยอีก 2-3 ปีเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างไรอย่างโจเนี่ยใกล้60แล้วเนี่ยใกล้กินเงินคนแก่แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะทำเราจะทำอย่างไรนะครับก็คือเรามีการขับถ่ายอย่างสมมติว่าเรากินข้าวเนี่ยเคี้ยวเข้าไปเคี้ยวบางคนเคี้ยวนะอันนี้ยกตัวอย่างเลย กุบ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 ลงลำไส้ไปเลยลงคอไปเลยทั้งที่การเคี้ยวอาหารที่ถูกต้องที่สุดเนี่ยคือเราต้องเคี้ยวให้ละเอียดพอสมควรและใช้เวลาพอสมควรและค่อยกลืน แต่บางคนเนี่ยเคี้ยวกรุบกรุบกรุบลงไปเลยนะครับไปหนักที่ตรงลำไส้ เพราะฉะนั้นในการขับถ่ายเนี่ยจะยากมากท่านผู้ชมยิ่งอย่างโจเนี่ยอายุใกล้60แล้วเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายแล้วนะครับบางทีนะวันนี้ไม่เคยได้ถ่ายเลยแต่มันก็จะมีปัจจัยที่จะทำให้ถ่ายนะเดี๋ยวโจก็จะมีเคล็ดลับนะครับว่าอายุอย่างเราเนี่ยเราจะทำให้ทุกวันเนี่ยถ่ายไปได้ยังไงคือใบหน้าเราจะต้องสดใสผิวพรรณจะต้องดีนะครับร่างกายเราจะไม่ต้องมีปัญหาไม่ต้องปวด เวียนหัวอ้วกอาเจียนผะอืดผะอมเป็นกรดในกระเพาะโอ้มีมากมาย เพราะฉะนั้นนะครับกรดในกระเพาะก็เหมือนกันนะครับเป็นกรดในกระเพาะเป็นกรดไหลย้อนมันก็มาจากการกินอาหารเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นการเคี้ยวอาหารอย่างที่โจว่าเนี่ยนะครับมีส่วนสำคัญทำให้ ลำไส้ของเราทำงานหนักและก็มีการอึแข็งนะครับขี้แข็ง แล้วก็ถ่ายยากถ่ายเย็น ถ่ายไม่สบายตูดนะท่านผู้ชมโอ้ คือปากแล้วมัน คือปากมันสะดวกปากอ่ะแต่ลำบากที่ตูดไงนะครับ มันขับถ่ายยากเพราะฉะนั้นนะครับในการขับถ่ายเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญมากมันมีแฟนคลับบางคนบอกว่าอุ๊ย10 วันไม่ถ่ายเป็นไปได้ยังไง อันนี้ผมได้ยินมาเหมือนกันนะ ทีนี้โจก็บอกไปว่าสมุนไพรตัวนู้นตัวนี้เราต้องกินแบบไหนเราต้องกินน้ำแบบไหนนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งยาของหมอหรืออะไรที่ช่วยในการสวนทวารหรือแม้แต่กินอะไรเข้าไป มันก็ยังอึแข็งอ่ะคุณโจยังไม่ถ่ายเลยบอกว่าจริงๆแล้วมันมีเคล็ดลับท่านผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้โจจะลงเคล็ดลับเรื่องการถ่ายง่ายทำอย่างไรนะครับแต่วันนี้นะครับก็จะเป็นอีกแขนงหนึ่งในการที่เราจะมาเรียนรู้นะครับว่าผู้สูงอายุนะครับ ผู้สูงวัยเนี่ยก็มีการถ่ายยากและการเคี้ยวอาหารเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากและการกินอาหารทีนี้การเคี้ยวอาหารแล้วเรามาพูดถึงการกินอาหารท่านผู้ชมการกินอาหารเนี่ย คนใดนะครับที่กินเนื้อสัตว์ใหญ่อย่างเช่นวัวเนี่ยอย่าลืมนะเนื้อวัวกับอายุที่สูงมากไปเนี่ยอายุสูงเนี่ยจะไม่เหมาะครับกับการย่อย เพราะฉะนั้นมันจะทำให้แน่นผะอืดผะอมนะครับถึงขนาดแบบแน่นท้องแล้วไปโรงพยาบาลแล้วไปตายที่โรงพยาบาลกลับบ้านเก่าไปเลยก็มีนะ อันนี้เหมือนกันคือบางคนเนี่ยกินเนื้อวัวแล้วมันไม่ย่อย นะครับกินเนื้อสัตว์ใหญ่แล้วมันไม่ย่อยแต่ถ้าอยากให้ย่อยง่ายๆก็คือกินเนื้อปลานะครับตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นก็แล้วแต่พยายามกินเนื้อปลาท่านผู้ชม แล้วก็กินพืชผักสีเขียวนะครับผักสีเขียวก็ต้องดูอีกนะว่าโอ้ยไม่รู้ว่าถ้าเราปลูกเองก็ดีนะครับแต่ถ้าเราซื้อจากตลาดหรือซื้อที่เขาขายเนี่ยส่วนมากก็คือนะครับ มียาเคมีอีกโอ้ลำบากอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราปลูกกินเองดีกว่า เรื่องของการเคี้ยวอาหารเรื่องของการกินอาหารนะครับการกินอาหารอย่างเนื้อสัตว์ใหญ่เนี่ยเนื้อวัวเนื้อควายเนื้อหมูเนื้อไก่เคี้ยวแล้วทีนี้ก็การเคี้ยวไงเคี้ยวก็ไม่ละเอียด อะไรมันจะเท่ากับฟันของเราท่านผู้ชมถ้าเราเคี้ยวไม่ละเอียดเนี่ยทุกอย่างมันจะเป็นไปโดยปริยายเลยคือ ไม่ขับถ่ายถ่ายยากอึแข็งอึถ่ายคือถ่ายลำบากอ่ะเราจะใช้สมุนไพร อ่อมแซบใบด่าง วันนี้เป็นการเสนอ สำหรับใช้อ่อมแซบในการต้มดื่มนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็จะมาพูดกันว่าต้มกินอย่างไรนะครับเอาพูดกันตรงนี้ไปเลยเราก็จะใช้ใบ นะครับ ใช้ใบนี้ท่านผู้ชมประมาณ10กว่าใบนะครับน้ำก็ประมาณ1 ลิตรนะครับหรือประมาณ1กำมือนะครับ10กว่าใบ15ใบได้ท่านผู้ชม เอาใบสดๆนี่แหละเขียวๆอย่างนี้แหละเราจะได้คลอโรฟิลไปด้วยนะครับอันนี้มันมีสีเขียวด้วยนะใบด่างด้วยนะครับเป็นไม้ที่ราคาแพงท่านผู้ชมอุดอกสวยมากนะครับ <laughs> สตอแล้วท่านผู้ชม <laughs> วันนี้ไม่มีคู่หูไงผมก็ต้องพูดอย่างนี้ ผมถึงจะได้หัวเราะ นะครับในการต้มดื่มเนี่ยเราต้มดื่มยังไงตอนเช้าก็ดื่มตอนเที่ยงก็ดื่มตอนเย็นก็ดื่มได้ท่านผู้ชมครั้งละประมาณ1แก้วนะครับแก้ว1 ถึง 2แก้วได้เพราะว่าเป็นพืชผักสีเขียวนะครับ สีเขียวท่านผู้ชมก็ต้มดื่มได้นะครับถึงเขาจะมีใบด่างก็จริงนะครับเอาเฉพาะใบนะท่านผู้ชมในการต้มดื่มนะครับใส่เกลือนิดนึงก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับหรือถ้าเรามีใบเตยนะครับก็ได้เช่นกันใบเตยสักใบหนึ่งนะครับหรือครึ่งใบก็แล้วแต่ใบเตยมันยาวเนาะก็ตัดครึ่งหนึ่งหรือใบหนึ่งก็ได้นะครับก็ใส่มันจะได้หอมนะครับแล้วเราจะได้คลอโรฟิลไปด้วยและช่วยในการระบายช่วยในการขับถ่ายได้อย่างดีเยี่ยมวันนี้นะครับเราก็ได้มาพูดมาคุยกันเกี่ยวกับในการกินอาหารในการเคี้ยวอาหาร กับอายุนะครับและสมุนไพรที่เรามาแนะนำกันท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรที่อยู่ข้างกายโจก็คืออ่อมแซบใบด่างหรือเขาเรียกว่าบุษบาริมทางใบด่างหรืออีกอย่างหนึ่งก็บุษบาฮาวายริมทางนะครับใบด่างนี่แหละท่านผู้ชมเราก็มีชื่อเรียกต่างๆมากมายนะครับอ่อมแซบใบด่างนะครับในการที่จะมาช่วยระบายนะครับก็คือว่าการระบายท่านผู้ชมถ้าเรากินตอนท้องว่างๆเนี่ยมันจะทำให้นะครับ เราอึไม่แข็งนะครับมีการระบายได้ดีนะครับมีการโหอึสบายสบายตูดท่านผู้ชมอย่างนี้แหละนะครับเราก็พูดกันอย่างนี้เลยนะครับเพื่อในการใช้สมุนไพรที่มีสรรพคุณโดดเด่นคือไม่ว่าจะเป็นการช่วยระบายเป็นสมุนไพรช่วยระบาย ให้ลำไส้ของเรามีการฟื้นฟู ปรับสมดุลลำไส้ของเราช่วยในการขับถ่ายอึไม่ต้องแข็งอีกต่อไปใช้สมุนไพรบุษบาริมทางใบด่างหรือเขาเรียกว่าบุษบาฮาวายริมทางใบด่าง อ่อมแซบใบด่างก็ชื่อเดียวกันท่านผู้ชม เนาะเราก็มาคุยกันนะครับเกี่ยวกับอ่อมแซบใบด่างท่านผู้ชม เดี๋ยวโจก็จะมีมอนิเตอร์ให้นะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งที่ YouTube ช่องโจฮักนะสารคาม และอีกช่องหนึ่งช่องลุงโจสมุนไพรก็ให้ความรู้เกี่ยวกับนะครับ สมุนไพรต่างๆ และก็โรคภัยต่างๆ ไปพร้อมๆกันเกี่ยวกับวันนี้ บุษบาริมทางใบด่าง หรือเขาเรียกว่าอ่อมแซบใบด่าง ในการมาช่วยบำบัดเกี่ยวกับคนที่ขับถ่ายยากนะครับอึแข็งไม่ต้องอึแข็งอีกต่อไป ไม่ต้องขี้แข็งอีกต่อไป เราใช้สมุนไพร บุษบาริมทางใบด่าง หรืออ่อมแซบใบด่างชะงัดนั่งแลนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ โจฮักนะสารคามชนะนักแหล่ อ่อมแซบใบด่างสิบอกให้